ได้มาสองเลยครับเนี่ย อ้าว จับได้สอง ได้มาสองเลยครับเนี่ย โอ้ยค่าหัวล้านสี่ โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมเอง Sharky นะครับ และในคลิปนี้ก็จะมาล่าค่าหัวขึ้น ห้า เอ็ม นะครับนะ ขาดอีกแค่ สี่หมื่น เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะ วันนี้ผมมากับคอมโบผลประตูแล้วก็ดาบ Hunter blade นะครับ แล้วก็ขาดำ วี สอง ค่าพลังอัพตามนี้เลยนะครับนะ คอมโบนี้ผมก็ได้ไปเห็นใน YouTube มานะครับ เล่นกันอย่างโหดเลย คอมโบทีเดียวตาย ผมก็เลยอยากจะเอาไปลองล่าค่าหัวขึ้น ห้า เอ็ม ดูนะครับนะ วิธีการคอมโบเขาก็จะเปิดไปด้วย X นะครับ แล้วก็ Z ดาบ ปั๊บ อย่างนี้ แล้วก็รอสกิล X ผลปีศาจต่อ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่ะ นี่ ประมาณนี้นะครับ คอมโบแต่ถ้าเอาไปเล่นกลางอากาศเนี่ยจะยากไปยากแบบมากๆเลยนะครับนะ คอมโบกลางอากาศแม่งเล่นยากมาก ยังไงวะ เออ ประมาณนี้ แล้วก็รอ X ไม่รู้ว่าผมจะทำได้หรือเปล่า <laughs> ผมอาจจะกดมั่วๆเลยก็ได้ เออ โอเคครับ ไปลุยกันเลยดีกว่า ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็ขอโปรโมทร้านตัวเองก่อนละกันนะครับ ร้านผมเอง Sharky Shop นะ เปิดร้านทุกวันเลย ซื้อขายของเกี่ยวกับเกม King Legacy นะครับนะ มีของตามนี้เลยนะครับ ดาบ ของแต่ง วัตถุดิบ ของอีเวนต์ หินเวทมนต์ ผลปีศาจ รับทำ วี สอง นะครับ แล้วก็มีของอัปเดต ห้า ด้วย ถ้าหากใครสนใจก็มาอุดหนุนได้นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย ว้า อยู่นี่กันเพียบเลย จะตายหรือเปล่า น่าจะไม่รอด ลาก่อน โอ้ยอยู่นี่เพียบเลยว่ะ เอาใครดีวะเนี่ย ใครค่าหัวสูงๆบ้าง มันอยู่ไหนวะ หาไม่เจอ โดนอยู่ครับ โดนใครไม่รู้ ไม่ตายหรอวะ โอเค ได้มา หกพัน อยู่ เรียบร้อยครับ ลาก่อน อุ๊ย กลางอากาศ combo ยากเอาเรื่องอยู่นะเนี่ย อ้าว จับได้สอง ได้มาสองเลยครับเนี่ย เออ คือผมสงสัยอยู่เรื่องหนึ่งครับ ผมก็เจอบั๊กนี้เหมือนกัน มีคนไปพิมพ์ในบั๊กอันนี้ report อยู่ มันเป็นบั๊กที่แบบ อ่า dash โคตรเร็วเลยอ่ะ แบบ อยู่ๆก็ dash โคตรเร็ว อันนี้ก็เป็นวิดีโอของคนอื่นที่เจอเหมือนกันนะ เนี่ย มัน dash เร็วๆอย่างนี้ยังไงวะ แล้วใช้เซต combo เหมือนกันด้วยนะครับ คนที่ใช้บั๊กนี้ คนที่ใช้บั๊กนี้เขาก็จะใช้ผลประตูดาบ Hunter blade แล้วก็ขาดำ เออ บั๊กนี้มันทำยังไงวะไอ้เหี้ยโคตรโกงเลย dash โคตรไกล โอ้โห โดนอะไรนักหนาวะเนี่ย เฮ้ย มันไม่ตาย ลาก่อนพ่อหนุ่ม เอ้า ห้าล้านแล้วนี่หว่า ห้าล้านสี่หมื่น โอ้เพลินไปหน่อย โอ้ผม combo ไม่ค่อยได้เลยว่ะ เล่นยังไม่คล่องเท่าไหร่ combo นี้เล่นยากพอควรเลยแหละ โอเคครับ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามไปด้วย แล้วไปเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับผม